สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม.1 นะครับ ทั้ง2ห้องสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 8สำหรับรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ วันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องของการถ่วงดุลอำนาจ สำหรับการถ่วงดุลอำนาจก็คือเป็นหนึ่งในเรื่องของอำนาจอธิปไตยนะครับ ในระบอบของการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ การแบ่งแยกอำนาจมิได้หมายความว่าองค์กรผู้ใช้อำนาจทั้ง3ฝ่ายคือฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร และฝ่ายตุลาการ ทั้ง3ฝ่ายนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีอำนาจเท่าเทียมกัน โดยอำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจอยู่เหนืออีก อำนาจหนึ่งได้ ฝ่ายหนึ่งก็มีขั้นตอนในการลดอำนาจของอีกฝ่ายตามที่รัฐธรรมนูญได้ ให้ไว้นะครับ อาจกล่าวได้ว่าก็คือการถ่วงดุลอำนาจนะครับ มักเป็นเรื่องของฝ่ายอำนาจนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหาร โดยในที่นี้นะครับ ครูจะขอยกตัวอย่างการถ่วงดุลอำนาจระหว่างอำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจบริหารนะครับ ซึ่งมีลักษณะการถ่วงดุลอำนาจเป็นลักษณะแบบนี้ครับ 1. กรณีที่ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ มีอำนาจเหนือฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ มีอำนาจเหนือฝ่ายบริหารนะครับ อำนาจที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ เปิดประชุมเพื่ออภิปรายลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาล เมื่อรัฐบาลบริหารประเทศเกิดความผิดพลาดเสียหาย หรือมีการทุจริตนะครับคอร์รัปชัน ซึ่งเมื่อมีการลงมติภายหลังการอภิปรายนะครับ หากรัฐบาลได้รับเสียงสนับสนุนหรือไว้วางใจน้อยกว่ากึ่งหนึ่งของ จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้น ก็จะมีผลให้รัฐบาลต้องลาออก เพื่อให้มีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ขึ้น โดยผลของการเปิดอภิปรายนะครับ เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลนั้น อาจเป็นการไม่ไว้วางใจในตัวของนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว ก็มีผลถึง คณะรัฐมนตรีร่วม คณะทุกคนนะครับ คือต้องพ้นความเป็นรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ แต่หากเป็นการเปิดอภิปรายนะครับ เฉพาะรัฐมนตรีบางคน รัฐมนตรีคนที่ได้รับเสียงไม่ไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งก็ต้องพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีเฉพาะรายไปนะครับ ส่วนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคนอื่นๆที่ไม่ถูกอภิปรายก็ยังคงอยู่ในการปฏิบัติหน้าที่ได้ต่อไป นะครับ คณะรัฐมนตรี ที่บริหารราชการแผ่นดินประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรี1คน และรัฐมนตรีอีกไม่เกิน35คนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งขึ้นนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีนะครับต้องแต่งตั้งมาจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สำหรับคุณสมบัติของคณะรัฐมนตรีที่สำคัญนะครับเช่นมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดมีอายุไม่ต่ำกว่า35 ปีบริบูรณ์สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่านี่คือคุณสมบัติที่สำคัญนะครับของ คณะรัฐมนตรี โอเคตัวนี้สำคัญนะครับ โดยลักษณะต้องห้ามทีนี้ดูลักษณะต้องห้ามของ รัฐมนตรีนะครับเช่น ไม่เคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่2 ปีขึ้นไปโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึง5 ปี โดยเป็นความผิดอันเกิดจากการกระทำโดยประมาท ไม่เป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นต้นนะครับ กรณีแรกไปแล้วต่อไปกรณี ที่2กรณีฝ่ายบริหารมีอำนาจสูงสุดเหนือฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ใจความสำคัญจะอยู่ประมาณนี้นะครับ กรณีฝ่ายบริหารมีอำนาจเหนือฝ่ายนิติบัญญัติหมายถึงการใช้อำนาจของคณะรัฐมนตรีนะครับ อันมีนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะรัฐมนตรีมีอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่อันมีผลให้สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดต้องพ้นสภาพ นะครับ ซึ่งมักจะเกิดจากสภาผู้แทนราษฎรเกิดความวุ่นวายหรือเกิดวิกฤตจนไม่สามารถควบคุมได้นะครับหรืออีกในหนึ่งก็คือร่างกฎหมายสำคัญของรัฐบาลไม่ได้รับความเห็นชอบเช่นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเป็นต้นนะครับจึงเห็นได้ว่าฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารนะครับต่างมีอำนาจที่จะถ่วงดุลซึ่งกันและกันให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ ทีนี้ส่วนฝ่ายตุลาการนะครับเป็นอำนาจที่เป็นอิสระเฉพาะเนื่องจากการพิจารณาคดีความต่างๆนะครับการทำงานของฝ่ายตุลาการนะครับ ต้องเป็นกลางและเป็นไปตามตัวบทของกฎหมายภายใต้พระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ จึงอาจกล่าวได้นะครับว่าฝ่ายตุลาการนะครับเป็นฝ่ายที่มิได้มีการถ่วงดุลอำนาจหรือคานอำนาจกับฝ่ายใดนะครับ กล่าวโดยสรุปอีกหนึ่งครั้งอำนาจอธิปไตยแบ่งออกเป็น3ฝ่ายนะครับนักเรียน ก็คือฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการ ซึ่งอำนาจทั้ง3ฝ่ายจะมีการถ่วงดุลซึ่งกันและกันเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมิให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้อำนาจจนเกินขอบเขต นะครับ อำนาจอธิปไตยทั้ง3ฝ่าย อำนาจอธิปไตยนะครับก็มีฝ่ายนิติบัญญัติบริหารและตุลาการมีการถ่วงดุลอำนาจกันไม่ให้ฝ่ายอำนาจใดมีอำนาจมากเกินไปหรืออ่อนแอเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ โอเคเนื้อหาสาระสัปดาห์นี้นะครับมีเท่านี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่4เรื่องอำนาจอธิปไตยในเรื่องของการถ่วงดุลอำนาจนะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้5ข้อนะครับ ทำลงในสมุดจดบันทึกทำงานให้เรียบร้อยนะครับ ขีดเส้นใต้นะครับด้วยปากกาแดง ให้คุณครูอ่านได้นะครับ โอเคครับนักเรียนสำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ